สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องวันเสาร์วันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า วันเสาร์ในสัปดาห์ที่ สาม เทศกาลปัสกา วันนี้บทอ่านคำบรรยายพระวสารนักบุญยอห์นโดยนักบุญซีริล แห่งอเล็กซานเดรียพระสังฆราช หัวข้อก็บอกพระคริสตเจ้าได้ประทานพระกายของพระองค์ท่านเองเพื่อเราทุกคนได้มีชีวิต พระเจ้าตรัสว่าเราได้ตายเพื่อมนุษย์ทุกคนเราได้ตายเพื่อเราจะเองจะได้ประทานชีวิตแก่พวกเขาและกอบกู้มนุษย์ด้วยเนื้อหนังของเราความตายจะสูญสิ้นไปด้วยความตายของเราแต่และมนุษย์ที่ตกต่ำจะลุกขึ้นมากับเราเราต้องการเป็นเหมือนพี่น้องของเราทุกแง่ทุกมุมเราจึงได้กลับเป็นมนุษย์เหมือนมนุษย์ทั้งหลายนี่เป็นลูกหลานของอับราฮัมที่เป็นลูกหลานของอับราฮัมนักบุญเปาโลเข้าใจข้อความนี้ดีมากท่านจึงกล่าวว่าลูกในครอบครัวมีส่วนในเนื้อและเลือดของครอบครัวพระองค์ทรงมีส่วนในธรรมชาติของมนุษย์เรา เพื่อว่าโดยการสิ้นพระชนม์ของพระองค์พระองค์จะสามารถทำลายอำนาจของมารซึ่งเป็นเจ้าแห่งความตายและเจ้าแห่งความตายนั้นจะถูกทำลายลงโดยพระคริสต์เจ้าผู้ทรงมอบพระองค์เป็นค่าไถ่มวลมนุษย์เมื่อกล่าวถึงเครื่องบูชาปราศจากด่างพร้อยคือพระผู้ทรงถวายพระองค์เองแด่พระบิดาเจ้าพระคริสต์เจ้าได้ตรัสไว้ในเพลงสดุดีว่าพระองค์ไม่ทรงปรารถนาเครื่องบูชาและของถวายใดๆแต่พระองค์ได้ทรงจัดเตรียมร่างกายให้ข้าพเจ้าพระองค์ไม่ทรงพอพระทัยให้เครื่องบูชาชดเชยบาปข้าพเจ้าได้ทูลพระองค์ว่าข้าพเจ้าอยู่ที่นี่พระเจ้าค่ะพระองค์ได้ทรงถูกตรึงกางเขนสำหรับทุกคนพระองค์ผู้เดียวสิ้นพระชนม์สำหรับทุกคนเพื่อเราทุกคนมีชีวิตในพระองค์เป็นไปไม่ได้ที่พระองค์จะพ่ายแพ้ต่อความเป็นไปไม่ได้ที่พระองค์จะผู้เป็นองค์ชีวิตโดยธรรมชาติจะเน่าเปื่อยไป เรารู้ว่าพระคริสต์เจ้าทรงถวายร่างกายของพระองค์สำหรับชีวิตของโลก เมื่อพระองค์ตรัสว่าข้าแต่พระบิดาผู้ศักดิ์สิทธิ์โปรดคุ้มครองเขา และอีกตอนหนึ่งพระองค์ตรัสว่าข้าพเจ้าถวายตัวข้าพเจ้าเองสำหรับพวกเขาพระวาจาที่ว่าพระองค์ถวายพระองค์เองนั้นหมายความว่าพระองค์ทรงถวายพระองค์เองเป็นเครื่องบูชา ปราศจากด่างพร้อยและส่งกลิ่นหอมหวนแต่พระเป็นเจ้าตามกฎหมายที่ถวายบนแท่นบูชานั้นถือว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์คริสตเจ้าได้ประทานพระกายของพระองค์ท่านเองสำหรับชีวิตของเราทุกคนและทรงบันดาลให้ พระกายนั้นเป็นต้นทานนำชีวิตมาสู่เราอีกครั้งหนึ่งการนี้เป็นมาอย่างไรข้าพเจ้าพยายามอธิบายต่อไปเมื่อพระวจนะพระเจ้าสถิตอยู่ในเนื้อหนังพระองค์ทรงเปลี่ยนร่างกายนั้นให้มีชีวิตพระชนชีพของพระองค์โดยการร่วมสนิทกับเนื้อหนังอย่างพิเศษเกินสติปัญญาของเราจะเข้าใจได้พระองค์ได้ประทานชีวิตแก่ร่างกายตามธรรมชาติของพระองค์ฉะนั้นพระกายของพระคริสต์เจ้าประทานชีวิตแก่ทุกคนที่รับพระองค์โดยการสถิตอยู่ในมนุษย์ผู้รู้ตายพระองค์ทรงขับไล่ความตายและกำจัดความเน่าเปื่อยเพราะในพระองค์มีพระวจนะซึ่งทำลายความเน่าเปื่อยอย่างสิ้นเชิงพี่น้องก็เป็นบทความบทบรรยายพระวสารนักบุญยอห์นที่นักบุญซีริลได้อธิบายนะครับอธิบายอย่างชัดเจนว่าพระคริสต์เจ้านั้นมีความสำคัญคือพระเยซูเจ้าเนี่ยเป็นพระผู้ไถ่และก็เน้นเรื่องพระกายของพระองค์ในความเป็นมนุษย์ของพระองค์พระองค์มาในโลกนี้มาเป็นมนุษย์อย่างเราเพราะฉะนั้นพระองค์ก็มีร่างกายเหมือนเราเพื่อเราจะให้เป็นหนึ่งเดียวกันเนี่ยพระองค์ก็มอบร่างกายของพระองค์เนี่ย เพื่อจะได้ทำให้มนุษย์นั้นจะได้พ้นจากความเน่าเปื่อยพ้นจากความตายฝ่ายจิตฝ่ายวิญญาณนะไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ตายเราจะไม่เน่าเปื่อยร่างกายที่เป็นอยู่เราก็จะเน่าเปื่อยไปแต่ว่าจิตวิญญาณของเรานั้นจะคงโดยอาศัยพระกายของพระคริสต์เจ้าของพระเยซูเจ้าซึ่งไม่รู้จักตายเนี่ยพระกายคือในสภาวะเป็นพระเป็นเจ้าของพระองค์นี่ก็จะทำให้เรานั้นได้เป็นส่วนหนึ่งในพระชนชีพของพระองค์ด้วยและก็ดำเนินชีวิตเป็นส่วนหนึ่งกับพระชนชีพของพระองค์แล้วเราก็จะสามารถที่จะใช้ชีวิตของเรานั้นดำเนินไปอย่างดีในทุกๆวันนะครับนี่คือความเชื่อนี่คือความหวังของเราที่จะต้องก้าวเดินไปนะครับในปีศักดิ์สิทธิ์ปีผู้จาริกแห่งความหวังเนี่ยเราก็ทราบแล้วนะครับก็ขอให้เป็นอะไรที่ทำให้เราได้ มีความหวังที่แท้จริงนะครับก็ขอให้ความหวังของเรานั้นก็ต้องต้องมีความหวังนะมนุษย์ต้องมีความหวังและเราหวังอะไรแน่นอนที่สุดเราก็หวังชีวิตนิรันดรหวังว่าวันหนึ่งนั้นเราจะได้กลับไปและเป็นหนึ่งเดียวกับพระเป็นเจ้าเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์ตลอดนิรันดรอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ก็สิ่งสำคัญ ในแต่ละวันที่เราตื่นขึ้นมาเราก็ต้อง มีความหวัง มีความหวังดังที่ได้บอกเนี่ยหวังว่าสักวันหนึ่งเราจะเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์ทั้งนี้และทั้งนั้นก็โดยที่ได้ฟังในวันนี้ที่บุญศิรินบอกเนี่ยประวัติศาสตร์นักบุญยอห์นบอกเนี่ยบอกว่าพระคริสต์เจ้าได้ประทานร่างกายของพระองค์เนี่ยเพื่อเราทุกคนให้ร่างกายของพระองค์เพื่อเราทุกคนจะได้มีชีวิตนิรันดรเพราะฉะนั้นศีลมหาสนิทเป็นศีลสำคัญนะครับที่เราจะต้อง หมั่นที่จะนมัสการสรรเสริญแล้วก็รักพระองค์มากยิ่งขึ้นเมื่อพระองค์เข้ามาอยู่ในชีวิตของเราเพราะฉะนั้นการไปร่วมพิธีบูชาขอบพระคุณในวันอาทิตย์ยังเป็นยังจำเป็นอยู่นะไม่ใช่ว่าเออนี่มีมิสาออนไลน์วันนั้นจะอยู่ออนไลน์แต่ว่าไม่ใช่เราต้องชุมนุมกันในวัดแล้วก็เป็นหนึ่งเดียวกันรับพระกายของพระองค์แล้วก็ให้พระองค์นั้นเป็นหนึ่งเดียวกับเราและเราก็รับพระองค์เข้ามาในชีวิตจริงๆนะครับนี่คือสิ่งสำคัญที่เราจะต้องประพฤติต้องปฏิบัติในแต่ละวันถ้าเราบอกว่ามีความเชื่อเลื่อมใสและศรัทธาในพระเป็นเจ้า ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด